มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งยามสายๆนี่ก็ได้เนาะจ้ะ ก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะเนาะ นะคะ แซ่บเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิม นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆกับแคบหมู นะคะทุกคน แคบหมูแคบหมู บ่ายยามบ่าย แซ่บคือเก่าคือเดิม นะคะ แซ่บคือเก่าคือเดิมตั้งโทรศัพท์แป๊บหนึ่งเด้อ พี่น้องเอ้ย พัดลม ท่านได้เอามาอยู่แป๊บพัดลมก่อนจ้ะ ฮ้อน อุ้ยฮ้อนค่ะฮ้อนแน่ ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆคือเก่าคือเดิมนั่นแหละพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อนะคะ ข้าวเหนียว ฮ้อนๆคือเก่านึ่งใหม่ๆเลย ตำบักหุ่งกับบ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็ได้ นะคะแคบหมู ได้แคบหมูมา กินกับแคบหมูนี่แหละ แคบหมูกรอบดีดีพี่น้อง นะคะ เด้อมากินนำกันจ้า กล้องก็จักเป็นจังใดเนาะพี่น้อง เป็นคือจังสิสะดุดนี่ โอ้ย มีแต่แนว มีแต่แนว เป็นคือทรงสะดุด เป็นสะดุดสะดุด เอา ได้บ่เนาะ ได้บ่เนาะพี่น้องกล้องก็ได้ มา กินนำกัน แซ่บๆ ตำบักหุ่งใส่บักพริก นอกนั้นใส่เบิด งดกินบักพริก หมูปิ้งเหลือมื้อเช้านี่ละจ้ะ แซ่บคือเก่า เอาไว้ข้างล่าง กินข้าวแล้วยังไปกินขมิ้นชัน แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ไม้ละ5 บาท หมูปิ้งก็ได้ไม้ละ5 บาท คล้ายๆกล้องสะดุด เป็นคล้ายๆมันอยากสะดุดนะทุกคน กล้องอะไร นัวแฮงคาลำหมักพริกอย่างเดียว บักหุ่งนี่ก็พิษกระเพาะ ว่าโดนๆกินเทื่อนึง ไว้กินดุ กินดูบ่ได้แสบท้อง กะหล่ำก็กรอบดีแซ่บ หวาน ข้าวเย็นก็เหนียวเหนียว เหนียวแห้ง